ข้างชาติดีกว่าขายชาติ
วันนี้พวกเราในฐานะประชาชนคนข้างชาติ เรามีเจตนาที่จะมาเตือนและมายื่นหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรี ผมเข้าใจว่าภาพนี้ท่านนายกรัฐมนตรีน่าจะได้เห็นนะฮะ ว่าทำไมจึงมีธงของสยามเกิดขึ้นในวันนี้ ผมต้องการจะเตือนท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีว่าธงของสยามคือความเจ็บปวดของชนชาติไทย นั้นผมขอเตือนนะครับว่าวันนี้ 104,697 รายชื่อ เพื่อมาย้ำเตือนรัฐบาล ผมเชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรีคงจะทราบดีว่าเพราะท่านพูดอยู่เสมอว่าเกาะกูดคือเกาะของประเทศไทย สิ่งที่คนข้างชาติจะตั้งคำถามถึงท่านนายกรัฐมนตรีว่า ในเมื่อเกาะกูดเป็นของประเทศไทยตั้งแต่ 1907 ร้อยกว่าปีมาแล้ว ทำไมท่านจึงยอมให้เขมร ย้ำนะฮะ ทำไมท่านจึงยอมให้เขมรลากเส้นเขตแดนทางทะเลผ่านมายังเกาะกูดท่านตอบด้วยที่เราแค่มาเตือนคุณนะ ชาติบ้านเมืองนี่ทุกคนหวงแหนนะ ประเทศนี้ไม่ใช่ของพวกคุณคนเดียวนะไม่ใช่ตระกูลของพวกคุณนะ คนไทยฝากถามให้ตระกูลคุณกับเขมรมันมีอะไรกันหรือเปล่า ทำไมถึงยอมเขมรแบบชนิดว่ายอมหัวเด็ดตีนขาดไปก็ยอมเขา คุณแบ่งปันผลประโยชน์คุณไปเอาเขมรมาปล้นชาติไทยหรือเปล่า แล้วจะแบ่งกันผลประโยชน์ที่เขมรหรือเปล่า ผมย้ำแล้วว่าคุณมากล่าวหาว่าพวกเราข้างชาติแต่เราคือพวกชาตินิยมที่ต้องการให้ชาติเราเนี่ยมีประโยชน์สูงสุด นี่คือการเตือนนะฮะ ถ้าคุณยังไม่ฟังพวกเรา ผมเชื่อว่ารอบหน้าแสนคนนี้จะมาที่ทำเนียบรัฐบาลครับ